Hallo folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับสะใภ้นอร์เวย์ by Pa ya นะคะ วันนี้ป้าย่าก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตข่าวนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ของนอร์เวย์แล้วนอร์เวย์เขาประกาศกฎมาใหม่นะคะ จะไปแบบเร็วๆนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะ กฎใหม่ของนอร์เวย์มีดังนี้นะคะ เขาจะประกาศใช้วันที่ 1 เมษายนนะคะ ฉะนั้นใครจะมานะคะ หรือว่า สามีจะไปหาเงี้ยก็ติดตามข่าวอัปเดตให้กระชั้นชิดเลยนะคะ เพราะว่านอร์เวย์เปลี่ยนกฎได้ตลอดนะคะอ่ะเขาบอกว่ากฎเก่าที่ยังใช้ร่วมกันอยู่นะคะ ก็คือ ผลการทดสอบที่เป็นลบนะคะ ต้องอายุไม่เกิน 24 ปี อันนี้ก็คือใช้ด้วยกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนต่างชาติหรือว่าคนนอร์เวย์เองนะคะ กฎใหม่นะคะที่ออกมาเพิ่มเติมก็คือ 1 นะคะ เมื่อเดินทางเข้าประเทศนอร์เวย์ต้องมีผลทดสอบที่เป็นลบอายุไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะ และทดสอบตัวเองเมื่อเดินทางมาถึง คุณต้องรอโดยประมาณครึ่งชั่วโมงที่สถานีทดสอบจนกว่าผลการทดสอบจะเป็นลบ จะออกมานะคะว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ นั่นแหละ จะกลับก่อนไม่ได้นะคะ บางคนไม่อยากรอไง พอเขาทดสอบก็กลับเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนรั้นจริงๆนะคะ ยิ่งประเทศที่เขาให้อิสระและเสรีภาพ ทางของคนในประเทศน่ะ คนในประเทศเขาก็จะไม่เอ้ยกักฉันไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีนะคะ นั่นแหละเขาก็กลับเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ ข้อ 2 นะคะ Norske statsborgere ผู้ที่ถือสัญชาตินอร์เวย์นะคะ <laughs> จะต้องมีผลการทดสอบที่เป็นลบ อายุไม่เกิน 24 และต้องรอผลการทดสอบเมื่อเดินทางมาถึงเช่นเดียวกัน กับชาวต่างชาตินะคะ อันนี้คนที่ถือสัญชาติไม่ว่าจะเป็นคนนอร์เวย์เอง หรือว่าคนต่างชาติอย่าง เรานะคะที่ถือสัญชาตินอร์เวย์ด้วยเนาะเพราะว่าหลายคน ออกนอกประเทศใช้สัญชาตินอร์เวย์ใช้พาสปอร์ตนอร์เวย์ใช่ไหมคะ แล้วขากลับก็ต้องใช้พาสปอร์ตนอร์เวย์นั่นแหละ เขาก็ต้องรอด้วยนะคะ รอผลทดสอบด้วย 3 ชาวต่างชาติที่ไม่มีผลการทดสอบเป็นลบอายุไม่เกิน 24 ชั่วโมง ก่อนเดินทางมาถึงอาจถูก โดน ปฏิเสธการเข้าเมืองได้นะคะ ฉะนั้นหลายคนบอกว่าเออไม่ตรวจดีกว่า อันนี้จำเป็นมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจำเป็นมากๆแล้วนะคะ ข้อ 4 สำหรับผู้ที่ถือสัญชาตินอร์เวย์ที่ไม่มีผลทดสอบเป็นลบอายุไม่เกิน 24 ไม่ถูกปฏิเสธการเข้าเมือง แต่เสี่ยงต่อการถูกปรับราคาแพงและต้องไปพัก อยู่ที่โรงแรมกักกันแทนหลังจากทดสอบครั้งแรกที่สถานีทดสอบ และต้องทดสอบอีกครั้งหลังจาก 7 วันที่อยู่ในโรงแรมกักกัน เนี่ยหลายคนบอกว่าฉันเป็นคนนอร์เวย์ฉันได้สัญชาตินอร์เวย์แล้วฉันไม่เอาอ่ะ 24 ไอตรวจโควิดมาเข้ามาเนี่ย ฉันไม่มี test นะคะไม่ได้เอามาด้วยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้โดนปฏิเสธนะคะเพราะว่ายังไงเราเป็นคนนอร์เวย์ใช่ไหมคะเป็นชาวนอร์เวย์เขาให้เราเข้าแต่คุณจะโดนปรับแพงมากนะคะต้องบอกว่านอร์เวย์ปรับแพงมากจริงๆนะคะทุกอย่างที่เขาปรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดื่มเมาแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยโหอันเนี้ยคนนอร์เวย์เขาเคร่งมากเลยเรื่องเนี้ยไม่มีใครดื่มแล้วไปขับนะคะนอกจากแบบนี่จริงๆเลยนะ น้อยมากที่จะเมาแล้วขับนะคะไม่มีนะคะเขาปรับจริงนะคะแล้วปรับเยอะด้วยนะอันเนี้ยต้องมีมานะคะอย่าคิดว่าเอ้ยไม่ได้นะอันนี้เขาจริงจังแล้วนะคะเข้มงวดมากขึ้นนะคะ 5. ผู้ที่ออกจากพื้นที่ทดสอบโดยฝ่าฝืนข้อกำหนดอาจถูกลงโทษด้วยค่าปรับราคาแพงตำรวจจะเป็นผู้พิจารณาราคาปรับในแต่ละกรณีผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างร้ายแรงอาจมีโทษจำคุกสูงสุด6เดือน นี่ไง ถ้า ออกจากพื้นที่เขาบอกว่าให้กักกันตัวเองบางคนเขาอนุโลมให้ไปกักกันที่บ้านได้หลายคนอาจจะอ้าวฉันกักที่โรงแรมแต่มันมีบางกรณีนะคะนี่ไงมันเป็นแบบไม่ได้ว่าทุกคนต้องกักที่โรงแรมมันมีหัวข้อย่อยยิบยับนะคะที่เราต้องลงลึกรายละเอียดเนาะว่าเขาสามารถไปกักตัวที่บ้านได้แต่พอเขาอนุโลมให้คุณไปกักตัวที่บ้านเนี่ยคุณออกนอกพื้นที่นั่นแหละปรับแพงแล้วก็โดนจำคุกด้วยนะคะเนาะ 6. ใบ ผลการทดสอบที่เป็นลบที่ไม่ได้รับการรับรองจะไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานการเข้าประเทศนอร์เวย์ได้เนาะอย่าไปซื้อมานะคะไม่ได้นะคะของปลอมนะไม่ได้ขนาดเพื่อนบ้านเขาอะที่มาทำงานในประเทศเขาเยอะๆอะ เอามาตอนนั้นป้าย่าทำข่าวไว้เนาะทำข่าว <laughs> นั่นแหละเอามาใช้เขายังรู้เลยนะคะว่าของปลอมฉะนั้นอย่านะคะอย่า กฎสำหรับผู้ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องกักตัวที่โรงแรมมีด้วยนะคะไม่ต้องกักตัวที่โรงแรมก็คือ คนที่เดินทางออกนอกประเทศด้วยกรณีที่จำเป็นนะคะต้องแสดงหลักฐานได้ว่าเดินทางเพราะความจำเป็นอะไรนะคะไปหาภรรยาไปหาแฟนอย่างเงี้ยไม่รู้จำเป็นหรือเปล่าป้าย่าไม่รู้นะคะ แต่ป้าย่าคิดว่าการจำเป็นก็คือ ความ เจ็บป่วย เนาะอย่างเงี้ย จะต้องแสดงผลทดสอบที่เป็นลบมีอายุหรือว่าฉุกเฉินจริงๆอะนะนั่นแหละเราก็รู้อยู่นะว่ามันจำเป็นระดับไหนอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะต่อค่ะจะต้องแสดงผลการทดสอบที่เป็นลบมีอายุไม่เกิน24ชั่วโมงคือถึงคุณจะไปด้วยกรณีไหนอะกลับมาก็ต้องมีนะคะ แล้วก็ต้องเข้ามาโดนทดสอบทันทีนะแต่เขาบอกว่าถ้าทดสอบแล้วเนี่ยถ้าคุณรอแล้วว่าเป็นลบเนี่ยคุณก็ไปกักตัวที่บ้านได้นะคะ หาสถานที่เหมาะสมเพื่ออื่นๆเพื่อกักตัวตนเองได้ไม่จำเป็นต้องกักที่โรงแรมนะคะแล้วอีกกรณีหนึ่งที่ ออกไปนะคะออกไปเที่ยวนี่ไงอย่างที่ป้าย่าบอกแล้วถ้าเราไปเยี่ยมแฟนเราล่ะไปเยี่ยมภรรยาเราล่ะไปที่เมืองไทยอ่ะถือว่าเป็นความจำเป็นไหมอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของตม.นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณกลับมานะ ถ้าคุณกลับมาคุณก็ต้องมากักตัวนะคะ แล้วก็จ่ายค่ากักตัวเองนะ ที่นอร์เวย์เขาจะพื้นฐานเท่ากันหมดนะคะ ไม่มีว่าโรงแรมนี้ 60,000 70,000 80,000 ไม่มีนะคะ เขาจะบอกเลยว่าค่าโรงแรมนะคะ 7 วันวันละ 500 โครนเท่ากันหมดนะคะ แล้วแต่โรงแรมจะจัดอาหารมาให้แล้วกันนะ แต่ค่าโรงแรม 500 โครนเท่ากันหมดนะคะ ฉะนั้นใครที่ออกไปเยี่ยมไปเที่ยวไปอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ กลับมากักตัวจ่ายค่ากักตัวเองนะคะ เขาไม่ให้มากักตัวที่บ้านนะคะ โอเค แล้วคู่สมรส Samboer นะคะ แล้วก็บุตรที่อาศัยอยู่ด้วยกันก็สามารถกักตัวด้วยกันได้นะคะ หลายคนสามีไปรับภรรยาหรือภรรยามาพร้อมๆกันกับสามีก็มากักตัวด้วยกันได้นะคะ เขาอนุญาตนะคะ โอเคค่ะ มาไวไปไวเนาะจะได้ไม่เสียเวลาป้าย่ามาอัปเดตให้นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะประกาศเปลี่ยนแปลงการเดินทางวันที่ 1 เมษายนนะคะป้าย่าก็หวังว่าขอให้ทุกอย่างปลอดภัย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเดินทางปลอดภัยขอให้เดินทางมานอร์เวย์ด้วยความปลอดภัยและอย่าให้มีอุปสรรคอย่าให้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆไปแล้ว สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen วันนี้แดดดีมากดูสี Påske นะ <laughs> แดดดีมากหิมะละลายแล้วค่ะ แป๊บเดียวอ่ะละลายหมดเลย สีเหลืองเยอะไหม <laughs> สีเดียว สีเดียว สีเดียวกันเลย